เฮ้ยทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้ว
เฮ้ยขวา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 บ้านแล้วเฮ้ยขวาบ้านแล้ว
มึงฟังกูเดี๋ยวไปทำที่เดือดล่มเดี๋ยวโดนเป็นพับจีเลยหยอก หยอกหยอกเสียเยอะเสียเยอะดอกหยอกหยอกเสียเยอะเสียเยอะเสียเยอะ ไม่ไม่มีกี่คนนับดิมีกี่คนมีกี่คนนับดิ ไม่ไม่นับนับมีกี่คน จับกูมาดินับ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 ว่ามีกี่คนได้ได้ยากันขึ้นได้
ไม่ครบ
ตรงกูครบตรงกูครบ สิบเก้าโอเคสิบเก้าไปอยู่ได้อยู่ได้อยู่ มึงฟังมึงฟังขึ้นขึ้นไปถึงชั้นสองให้ปะพอขึ้นชั้นสามแดกแดกยากันเลเซอร์แม่งทุกคนเลย เป่าไปไรไม่มีเป่าไปไร
ไม่ไม่มันต้องเรียงคิวขึ้นคนแรกอ่ะมันโดนเว้ยแล้วมันเอาปิงตัวที่สองตัวที่สามขึ้นเลย
ไม่มึงฟัง มีใครไม่มียากันเลเซอร์อีก เป่าไปไร
มามามาเดินมากู
ไม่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  ไม่ใครมีร่มวะกูขอกูขอร่มหน่อยได้ปะ เอามาเอาไม้กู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  ไม่เดี๋ยวมึงดูกูโดดร่ม ไม่ร่มอันละพันอ่ะ
ไม่หาเว้ยเล่นใหญ่เว้ย
โอ้โห
มันปล้นได้ไงมันปล้นได้
ที่ไหนวะ
มันคราฟได้ครับน้อง
ไม่มึงฟังกูไม่ฟังฟังฟังกูเรามีสิบเก้าถูกปะ ฟังกูก่อน อ่ะเรามีเราเรามียากันเซอร์ คนแรกมึงแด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 กทุกคนอ่ะแล้วมึงก็รีบขึ้นไป แล้วตัวที่ตัวที่แหลมออกมาเดี๋ยวกูยิงเองตัวที่แหลมกูไปก่อนแล้วยิงเอง มึงฟังด้วยมีไม่ฟังฟังแป๊บนึงแป๊บนึงฟังก่อนมีเพนเท่าไหร่ใส่ให้หมดข้างบนถ้ารอบนี้ไม่ไหวเดี๋ยวไปทำร่มชูชีพแล้วเล่นแม่งเลยไป
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังฟัง
ขึ้นไปอ่ะ
ปอบไปไรปอบไปไร
เว้ยอย่าไปฆ่านะเว้ย
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ลุงชุบโดนอนิเมะแน่ ไม่ต้องเล่นเลยเล่นเล่นเพนเอาเลยเล่นเพนเอาเลยไป
ไอ้เหี้ยขอขอปิงตามหลังกูอ่ะแค่นั้นแหละพอเดี๋ยวกูรอให้
แบบว่าโถมา
ปิงตามหลังกูอ่ะ รอไปแล้ว
เฮ้ยเสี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 ยใช้ยาหมาด้วยควบหมาเลย ไอ้คณะมึงควบหมาเลย เออแล้วมันมันไปเลยเขาไม่ซีเรียส เอาเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอาเลย
กูขอให้สุดกูขอให้สุดกูขอให้สุด
ไม่มึงจำไว้เราวัยรุ่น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 เรายังไหว วัยวัยรุ่นวัยรุ่นโปโสโกเตเมีย
ไม่ครับลุงไม่ไม่ไม่นะไม่นะลุงไม่นะ มึงจำไว้
ไอ้เหี้ยความเชื่อบอดี้บอดี้สแลมมาเลย ไปเลยลุย
ชื่นว่าตำนานแล้วแต่ เอ็น ที อาร์ กับดูไว้ตำนานกว่าเว้ย
เฮ้ยฟังฟังเงียบเงียบเงียบแป๊บนึงขออีกทีนึงไอ้คณะเสียมึงควบม้าแล้วเล่น พี่หลงมึงมึงฟังด้วยพี่หลงอยู่บนสูงสุดมึงฟังขึ้นสองฝั่งแบ่งคนละครึ่งขึ้นสองฝั่ง ไม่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 มันมีทางนี้ด้วยหรอมันมีทางนี้ด้วยหรอเฮ้ยพวกมึงสองคนไปไหนอะ
มีทางนึงด้วยไหมหรอ
มันมันมีกี่ทางมันมีกี่ทาง ไปงั้นแบ่งคนไปไอ้ก่อนแล้วมึงไปคุมฝั่งนู้นไอ้ก่อนแล้วมึงไปคุมฝั่งนู้นด้วย
กลางอ่ะเขารอยิงแน่นอนทางกลางเนี้ย
ไอ้ก่อนแล้วมึงไปคุมฝั่งนู้นด้วย
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping the damn.
เฮ้ย ไม่ เผาดิ
เรามีหมวกสามเราเรากันได้อยู่แล้วเว้ย
ไม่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 เขาดักเขาดักชั้นสองเลยอีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งขึ้นยัง ไม่ไม่ไม่ กินไม่ไม่ฟังไม่ไม่ไม่มาใกล้ๆกูมาใกล้ๆกูลุงเฉาฮัลโหล
เออฟังอยู่
ฝั่งลุงเฉาฟังลุงเฉาพร้อมยัง
ไม่แต่ต้องมีคนรอ
เดี๋ยวกูหาทางขึ้นตรงนี้ก่อนทางขึ้นตรงนี้อยู่ไหนเนี่ย
ไม่ลุงเฉาต้องมาฝั่งผมลุงเฉาต้องมาฝั่งผมมาตรงนี้ผมจะทางขึ้นแล้ว มันมีทางขึ้นอยู่แค่ตรงนี้นี่ลุงเฉามาตรงมาตรงผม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 ไปหมดเลย ไอ้เหี้ยมึงเคยดูหนังเรื่องพระเจ้าตากปะล่ะฉากตีเมืองจันทน์น่ะ ต้องต้องปีนข้ามกำแพงอ่ะ
ไม่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะไม่มาไม่บอก
ตรงนี้มาตรงนี้ดิลุงเฉามานี่ลุงเฉามาทางขึ้นอยู่ตรงนี้
คนที่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ฮัลโหลทางทางทางขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทางขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลทางขึ้นมาอยู่ทางตรงนี้ทางขึ้นมาอยู่ตรงนี้
เผาไหม
ไม่เผายังไม่เผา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  ยังยังไม่เผายังไม่เผา รอรอรอมาตรงนี้มาตรงนี้ทางขึ้นอยู่ตรงนี้มาตรงนี้ให้หมดมาตรงนี้หมด มารวมนี้มารวมนี้มารวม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 
จ้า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 
ไม่แป๊บนึงเงียบก่อนแป๊บนึง เอ็น ที อาร์ เงียบก่อน มือไม่ไม่ไม่ ลุงเฉาขึ้นฝั่งนู้นแล้วใครจะนำขึ้นฝั่งนี้ ฮัลโหล ฝั่งฝั่งซ้ายใครนำ รอรอยตันรอยตัน เออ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 ไอคณะกับไอหมูขึ้นคนละฝั่งดิไอคณะกับไอหมูขึ้นคนละฝั่งดิ ไม่อย่าเพิ่ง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 ขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้น ลอยตันไอตันจะมาได้ยังอ่ะ แม่งไงเหมือนเหมือนฉากเหมือนฉากพระเจ้าตากตีเมืองจันทน์เลยอ่ะ งานนี้งานนี้ทุบทุบหม้อข้าวหม้อแกงเลยทุกคน
ฟิวเหมือนฟาร์มจระเข้เนี่ยเขาลงมาเราลอง
โยโคตรเดือดโคตรเท่
เกียร์ขอกับเกียร์ตัวได้ไหม
รอรอแป๊บครับพี่กำลังหาทางขึ้นอยู่ แม่งเอ้ยขึ้นไปเละแน่อื่น ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวอย่างที่กูบอกเดี๋ยวไปทำร่มมาแล้วโดดแม่งเลยรอบหน้า เฮ้ยทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วไปตีมัน
มันไม่มีดอกแท็กไง
ฮัลโหลมารวมดิมารวมดิไปยืนคนเดียวตรงเนี้ยมานี่ใครเนี่ย
ไม่ไม่ไม่วิ่งออกมาดู
ไม่รถรถเขาล็อก
เอาล็อกมันก็เผาได้ครับน้อง
ไม่เอารถเขาเผาดิครับ
ไม่อย่าอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผามึงฟังกูเผารถมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยตอนเนี้ยเราต้องหาวิธีวิธีทางขึ้นอยู่ตอนเนี้ย ไอ้คณะไอ้หมู ไม่อย่าเพิ่ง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 
ใจเย็นดิเดี๋ยวมันทะลุ ใจเย็นดิเดี๋ยวมันทะลุฟ้าไปทำไงอ่ะ
ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เราจบกิจกรรมค่อยคุยเล่นตอนนี้ตึงก่อน เขาเขาขอเรามาเขาขอกูมา
ไม่ไม่ฟังกู ว้าไป
เออเดี๋ยว รอรอ
ให้ไวนะ
ไม่ ไอ้ตะลงล็อกล็อกรถตัน ไอ้หมูไอ้คณะขึ้นคนละฝั่งเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน ไอ้ไม่ไม่ไม่ไอ้คณะขึ้นอีกฝั่งนึงมึงมึงมึงว้าไปแทงเลย ขึ้นมาครึ่งนึงเฮ้ยกินยากินยาเลย กินกินไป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 
มาดิ
ไป
ไปไปไป
พอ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 รอพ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 อ มันมันไม่มีทางขึ้นขึ้นเลยว่ะมันไม่มีทางขึ้นแล้วไปไปไป
ไปทะลุไปทะลุไป
ไอ้ยังขึ้นไม่ได้ ไปยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ไป วันนี้เราตีเมืองจันทน์
ให้เขาให้เขากระสุนหมดไปแล้วแหละไม่ต้องตี
ไม่วันนี้เราตีเมืองจันทน์ไป ไปวันนี้เราจะต้องตีเมืองจันทน์ไป ไอ้ไอ้เออ เพน
ยังไงวะเนี่ยยังไงวะ
มันต้องมีทางขึ้นดิ เฮ้ยบอกเพื่อนพอก่อนอย่าเพิ่งตีเมืองจันทน์ เผารถแม่งเลยละกัน เอา
ขึ้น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 ไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปเราขึ้นไปแล้วขึ้นขึ้น
ไอ้อาจารย์มาเก็บมาเก็บมันนี้ก่อนอาจารย์มาเก็บ ขึ้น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 
ช่วยขวาช่วยขวายิงขวา
ไม่ไม่มันไม่มีทางยิงเลยว่ะ ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ชั่วโมงบินต่างหรอกครับมันขึ้นไม่ได้ครับ
ไปเล่นไปเล่นกูยิงให้กูยิงให้ไปเล่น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 
แม่งเอ้ยตีเมืองจันทร์ไม่
หมดยางเคลียร์หมดยางเคลียร์หมดยาง จอนปล่อยแล้วจอนปล่อยแล้วจอน ไป
ผมผมเอานะช่วยพี่
เออเอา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  เออ บิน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 ใกล้ไปบินบินหลาใกล้ไปใกล้ไปน้องใกล้ไปใกล้ไปไปอยู่ตรงพี่บินหลาไปอยู่ตรงพี่ บินหลาอย่าเดิน
ไอ้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ไปยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ไป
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 เขากระสุนหมดแล้วแหละ ไม่ตอนนี้ลาตีเมืองจันทร์ไป ไป ไปต้องตีเมืองจันทร์ไป
ขึ้นไปแล้ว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 
เตอร์มาอีก
กูแงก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 
เฮ้ยตกมาหนึ่ง ลงตกมาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย ตำรวจมา
ไอ้บอกเพื่อนบอก ต้องตีเมืองจันทร์ เผารถแม่งเลยละกัน
ไอ้โกมึงไอ้โกมึงพังงาดโก
เพื่อนเอาเพื่อนเอาแล้วไปไปไป
ไอ้ตามมาเก็บมาเก็บมันนี่ก่อนไอ้ตามมาเก็บ
ขึ้นไปตอนนี้ไป
ไปดิไปดิไปดิ
ไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อย
อย่ายอมไหว ไหว ไปเว้ย
เฮ้ยขวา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 บ้านแล้วเฮ้ยขวาบ้านแล้ว
ไป ไปตายตาย
ตายตายตาย ตายมึงจะตาย
อะไร
เพื่ออะไร
ไม่ได้หวั่นหรอ
ใครทำเพื่อนกูใครทำเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงถอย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 เลยมึงถอยเลยมึงถอยมึงถอยมึงถอยสัตว์มึงมามึงมามึงมาดิ
อะไร เอากูให้ลง
เกียร์ลงเกียร์ลง
เอาให้ลง
มาดิสัตว์มาดิมาดิ
อะไร